ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติ ตอนพิเศษ2เมืองจิวเจียงดินแดนอันห่างไกลจากสายพระเนตรของโอรสวรรค์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อันอ๋องปกครองดูแลเขตศักดินาของตนอย่างมีระเบียบแบบแผนบัดนี้ขุนนางน้อยใหญ่ มากมายต่างยอมต้มศีรษะเชื่อฟังท่านอ๋องโดยปราศจากเงื่อนไข พฤติกรรมชั่วช้าเช่นการทุจริตสินบนกดขี่ข่มเหงราษฎรนับวันจะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆในเขตการปกครองที่อยู่ไกลจากศูนย์กลางของอำนาจอีกทั้งอันอ๋องยังได้รับความเคารพรักจากราษฎรอย่างลึกซึ้ง จึงทำให้พวกเขาคิดถึงแต่เพียงอันห้องอยู่เสมอจนลืมไปเสียแล้วว่าเบื้องบนยังมีฮ่องเต้อยู่พระองค์หนึ่งแต่ทว่าเวลานี้ราษฎรทั้งหลายต่างมีสีหน้าเศร้าหมอง เนื่องจากจวนของอันอ๋องเกิดเรื่องขึ้นแล้วบุตรชายสุดที่รักของอันอ๋องอันชื่อจืออายุยังน้อยอยู่แท้ๆแต่พลาดพลั้งตกจากหลังม้านอนสลบไม่ได้สติมาโดยตลอดเพื่อรักษาอาการของบุตรชายอันอ๋องไม่เพียงเชิญหมอในเมืองงอจิ๋วเจียงมาเท่านั้นแม้กระทั่งหมอหลวงในวังก็เชิญมาดูอาการแล้ว เช่นกันพวกเขาตรวจดูอาการแล้วต่างบอก เป็นเสียงเดียวกันว่าร่างกายของอันชื่อจือไม่มีปัญหาอะไรว่า ตามหลักการสมควรฟื้นขึ้นมานานแล้ว จึงไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเพราะสาเหตุใดกันแน่วันนี้ณจวนอันอ๋อ องอาร์คฟื้นแล้ว ในที่สุดคุณชายก็ฟื้นแล้ว บ่าวรับใช้รู้สึกดีใจมาก ขอรับบ่าวรับใช้ก้าวออกจากห้องไปในทันทีผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติ อันชื่อที่นอนอยู่บนเตียงร้องเสียงดังอย่างห้ามไม่อยู่หัวคิ้วขมวดเล็กน้อยก่อนจะลืมตาขึ้นมาจึงตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้น เยี่ยมเยี่ยมไปเลยพ่อบ้านฟางที่ยืนอยู่ข้างๆก็รู้สึกดีใจเป็นล้นพ้นเขารีบสั่งการว่าไปรายงานท่านอ๋องกับพระชายาเร็วเข้าหมอมท่านฝีมือล้ำเลิศเหมือนเทวดาเรียกได้ว่าท่านเป็นหมอเทวดาจริงๆพ่อบ้านฟางยิ้มแล้วอุทานออกมาอย่างอัศจรรย์พ่อบ้านฟางชมเกิด นอไปแล้วหมอเก็บเข็มเงินของตนยิ้มจางๆแล้วกล่าวเสริมว่าเมื่อคำนวณเวลาดูเดิมที่อันเชื่อควรจะฟื้นได้แล้วคราวนี้ข้าเพียงแค่อาศัยฝีมืออันต่ำต้อยเข้าช่วยอย่ายกย่องข้าเกินไปนักเลยหลังจากประสบอุบัติเหตุรถชนต้าวี่ก็ไม่รู้ว่าหมดสติไปนานเท่าใดจิตใต้สำนึกมีแต่ความว่างเปล่าทว่าจู่ๆก็โดนฝังเข็มตรงตำแหน่งเส้นประสาทเขารู้สึกเจ็บปวดจนลืมตาขึ้นมาในทันทีหลังจากนั้นต้าก็นิ่งอึ้งไปด้วยความสับสนดูเหมือนว่า เขาจะนอนอยู่บนเตียงแกะสลักลวดลายแบบโบราณยังมีคนกลุ่มหนึ่งมามุงดูอาการรวมถึงมีบ่าวรับใช้ชาย หญิงคอยปรนนิบัติอยู่ข้างกายหลายคนหลังจากนวดคลึงแขนข้างที่โดนฝังเข็มต้าวี่ที่เพิ่งได้สติก็มีสาวใช้สองคนประคองให้ลุกขึ้นนั่งเขากวาดสายตามองไปรอบๆแล้วถามด้วยความสงสัยว่าพวกนายถ่ายละครอยู่ใช่ไหมเรื่องอะไรกันล่ะคนอื่นๆรอบข้าง นายก็ด้วยหน้าตาหล่อขนาดนี้แค่มองก็รู้ว่าแสดงเป็นพระเอกละสิขณะที่พูดต้าก็ชี้ไปทางหมอที่อยู่ตรงหน้า ชายคนนี้อายุยังไม่ถึง30 ปีแน่นอนหว่างคิ้วปรากฏเขาความอบอุ่นสง่างามริมฝีปากคล้ายมีรอยยิ้มบางๆประดับไว้ดวงตาคู่นี้ยิ่งทอประกายลึกล้ำน่าหลงไหลแต่ทำไมฉันไม่เคยเห็นนายในทีวีมาก่อนเลยล่ะเป็นนักแสดงหน้าใหม่เหรอต้าวี่ถามด้วยความประหลาดใจอีกครั้งข้าน้อยชื่อเฉินอี้เอ๋อมุมปากเต้ากระตุกเล็กน้อยนายอย่าใช้น้ำเสียงสุภาพถึงขนาดนี้จะได้หรือเปล่าเขายังไม่ทันจะกล่าวอะไรต่อพ่อบ้านฟางที่ยืนอยู่ด้านข้างก็ได้แต่ส่ายหน้าและถอนหายใจหมดกันดูท่าศีรษะของคุณชายคงได้รับความกระทบกระเทือนมากแน่ หรือให้ท่านหมอฝังอีกสักสองสามเข็มไหมเจ้ากักสาวใช้ตัวน้อยเสนอความเห็นขึ้นมาเมื่อได้ยิน ดังนั้นมู่เฉินอีจึงขยับปลายนิ้วหยิบเข็มเข็นออกมาเล่มหนึ่งต้าอวีตกใจกลัวจนหัวหด ไม่ฝังแล้ว เมื่อกี้นี้ก็เจ็บจะตายอยู่แล้ว อีกอย่างพวกนายเชื่อถือได้แน่หรือไม่ใช่มืออาชีพก็ฝังเข็ม มั่วชั่วแบบนี้ถ้าทำพลาด ไปอาจถึงตายได้เลยนะคนอื่น อาวีชายคนนี้อายุยังไม่ถึง 30 ปีแน่นอนหว่างคิ้วปรากฏเขาความละบ่อนสง่างามริมฝีปากคล้ายมีรอยยิ้มบางๆประดับไว้ดวงตาคู่นี้ยิ่งทอประกายลึกล้ำน่าหลงไหลแต่ทำไมฉันไม่เคยเห็นนายในทีวีมาก่อนเลยล่ะเป็นนักแสดงหน้าใหม่เหรอต้าอวีถามด้วยความประหลาดใจอีกครั้ง มุมปากต้ากระตุกเล็กน้อยในอย่าใช้น้ำเสียงสุภาพถึงขนาดนี้จะได้หรือเปล่า เขายังไม่ทันจะกล่าวอะไรต่อพ่อบ้านฟางที่ยืนอยู่ด้านข้างก็ได้แต่ส่ายหน้าและถอนหายใจหมดกันดูท่าศีรษะของคุณชายคงได้รับความกระทบกระเทือนมากแน่หรือให้ท่านหมอฝังอีกสักสองสามเข็มไหมเจ้ากักสาวใช้ตัวน้อยเสนอความเห็นขึ้นมาเมื่อได้ยินดังนั้นมู่เฉินอีจึงขยับปลายนิ้วหยิบเข็มเงินออกมาเล่มหนึ่งต้าอวีตกใจกลัวจนหัวหดไม่ฝังแล้ว เมื่อกี้นี้ก็เจ็บจะตายอยู่แล้วอีกอย่างพวกนายเชื่อถือได้แน่หรือไม่ใช่มืออาชีพก็ฝังเข็มมั่วชั่วแบบนี้ถ้าทำพลาดไปอาจถึงตายได้เลยนะ ต่อมาไม่นานหลังมีเสียงเรียกหาด้วยความร้อนใจดังนำมาก่อนพระชายาอันอ๋องที่มีสาวใช้คนสนิทคอยประคองก็ปรากฏกายขึ้นต้าวี่จึงเงยหน้าเมื่อได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยความสนิทสนมคุ้นเคยขึ้นมองทันควันชั่วขณะที่มองเห็นพระชายาอันอ๋องเขาถึงกับตกตะลึงพระชายาอันอ๋องยื่นมือมาสัมผัสแก้มของบุตรชายพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้มแสนอ่อนโยนว่าเจ้าสลบไปนานขนาดนี้แม่ร้อนใจจะแย่แล้วผม ข้าไม่เป็นอะไรแล้วต้าอวีเอ่ยตอบด้วยความหวาดกลัวเริ่มมีหยาดน้ำตาเอ่อคลอใบหน้าที่เหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนก็เพราะความสัมพันธ์ทางสายเลือด เขาไม่คาดคิดว่าจะมีโอกาสได้เห็นหน้าแม่อีกครั้งตอนที่ท่านไม่เจ็บไม่ป่าและยังมีชีวิตอยู่แบบนี้พอคิดแล้วหัวใจของต้าอวีรู้สึกอุ่นวาบขึ้นมาเขาจึงโผเข้ากอดแม่ในทันที อาวีของข้ากลับมาแล้วจริงๆพระชายาอันอ๋องยิ้มด้วยความยินดีต้าวี่เอ่ยรับคำแต่ว่าจากสถานการณ์ตอนนี้คงไม่ใช่การถ่ายละครอย่างแน่นอนแล้ว ก็ไม่ใช่ความฝันของเขาด้วยดูเหมือนเขาจะเข้ามาอยู่ในโลกเดิมของเสี่ยวอวีแล้วจริงๆอาจเป็นเพราะครั้งนี้ดวงวิญญาณเปลี่ยนไปแล้ว ฉะนั้นชะตาชีวิตของเขากับเสี่ยวอวีก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงต่อมาต้าวี่ได้ฟังเรื่องราวของตัวเองเมื่อตอนอายุ 7-8 ขวบจากปากบ่าวรับใช้จึงรู้ว่าเขาเคยเดินหลงทางหายไปครั้งหนึ่งแต่เคราดีที่มีคนตามหาเจออย่างรวดเร็วเสี่ยวอวีได้พบกับแม่ทัพอี้เฉินเหยียนและกลายเป็นองครักษ์ของเขาส่วนต้าอวีได้เป็นลูกชายของท่านอ๋องสำหรับอี้เฉินเหยียนในเมื่อปล่อยวางอย่างแท้จริงแล้วต้าอวีก็ไม่คิดพัวพันต่อไปอีกแต่ถึงอย่างไรในโลกปัจจุบันเขาเจอเรื่องยุ่งยากวุ่นวายปานนั้นปล่อยให้ตัวเองมีชีวิตต่ำต้อยและไร้ค่า จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ต้องการเลยในเมื่อวันนี้แม่ยังมีชีวิตอยู่และยังเป็นภรรยาที่ถูกต้องชอบธรรมของท่านอ๋องเขาจึงไม่ใช่ลูกนอกสมรสอีกต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างช้าๆเขาก็ต้องเริ่มมอต้นชีวิตใหม่และใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่างที่ปรารถนาเพื่อตัวเองเช่นกันยามบ่ายของวันนี้ณลานเล็กๆทางทิศตะวันตกของจวนอ๋องผมสีดำยาวสลวยดุจแพรไหมซึ่งมีแสงแดดอันอุบอาบลาแปลแผ่ลงมาเจ้าของเส้นผมเงางามอย่างมู่เฉินอีรีตาลงครึ่งหนึ่งนั่งเอนกายพึงเก้าอี้ไม้แกะสลักอย่างเกียจคร้านแสงสว่าง ส่องกระทบใบหน้าของเขาเปล่งรัศมีจางๆออกมาปกคลุมเอาไว้ขับเน้นใบหน้าของเฉินอีให้ดูหล่อเหลางอดงามยิ่งขึ้นแม้เวลานี้กำลังนั่งพักผ่อนตามอารมณ์อากัปกิริยาก็ยังโดดเด่นสะดุดตาหม่อมเจ้าไม่ต้องทำงานแล้วหรือในตอนนี้เองเสียงของต้าดังขึ้นแล้วเขาก็เดินเข้ามามู่เฉินอีค่อยๆลืมตาขึ้นไม่จำเป็นเจ้าอยู่ว่างๆแบบนี้จะดีจริงๆหรือหม่อมเจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะต้าวี่ขมวดคิ้วต้าอวีเบะปากเขารู้สึกว่าหมอคนนี้อยู่ในจวนอย่างอิสเรสีเกินไปแล้วถึงได้มานอนอาบแดดอย่างเกียจคร้านแทบทุกวันแบบนี้มืออีกข้าง งอยังหยิบเมล็ดแตงมาแทะกินมืออีกข้างหยิบจอกสุราขึ้นดื่มท่าทางงัวเงียพร้อมจะหลับชีวิต ในแต่ละวันก็ผ่านพ้นไปเช่นนี้เองสำหรับประวัติของเฉินอีนั้นต้าก็เคยสืบมาบ้างเหมือนกันได้ยินว่าเดิมที่เขาเป็นคนในยุทธภพแต่พระชายาอันอ๋องเคยช่วยชีวิตเอาไว้เมื่อครั้งยังเด็ก ฉะนั้นเขาจึงได้เข้ามาอยู่ในจวนอ๋องมีเฉินอีไม่เคยมีข้อเรียกร้องใดเขารักษาอาการป่วยให้ทุกคนในจวนโดยไม่มีค่าตอบแทนโดยเฉพาะอันอ๋องที่มีโรคเก่ารุมเร้ายากจะรักษาให้หายขาดก็ถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณของพระชายาอันอ๋องแต่นับวันต้าวี่ยิ่งพบว่าชายคนนี้ไม่เคยทำงานอะไรจริงจังเลยเอาแต่กินดื่มอยู่เปล่าๆในจวนยังมีเวลาว่างมากกว่าคุณชายอย่างเขาด้วยซ้ำไปเพราะไม่อยากทำให้ท่านแม่ผิดหวังตอนนี้เขาจึงต้องทำตัวเป็นลูกที่ดีว่านอนสอนง่าย นอกจากนี้ยังต้องเรียนหนังสือและฝึกวิทยายุทธด้วยเฮอแต่ว่าเขาดันเกลียดการท่องภาษาโบราณเป็นที่สุดฝึกวิทยายุทธก็เหน็ดเหนื่อยไม่หลักเลี้ยวเขาไม่มีกำลังภายในบ้าบออะไรทั้งนั้นเป็นแค่วิชากังฟูแบบงูงูปลาปลาและมีความรู้พื้นฐานวิทยายุทธบางอย่างที่เมื่อก่อนองครักษ์เสี่ยวอารีเคยชี้แนะเอาไว้แม้ว่าเฉินอีจะมีหน้าตาหล่อเหลาแต่ในชาติก่อนต้าอวีเคยเห็นคนที่ดูดีมาก ถึงได้ไม่โดนรูปลักษณ์ภายนอกของเขาล่อลวงให้ลุ่มหลงเจ้าควรจะไปเก็บสมุนไพรอ่านตำราแพทย์ หรือไม่ก็จมอยู่กับกองสมุนไพรตั้งใจศึกษาค้นคว้าความรู้วิชาแพทย์สิข้าน้อยไม่อยากทำอย่างนั้นแต่ก็จำเป็นต้องทำมู่เฉินอีกเล่าด้วยน้ำเสียงราบเรียบอันชื่อจือความจริงข้าก็แค่ชาวยุทธพเนจรคนหนึ่งไม่ใช่หมอจริงๆมาตั้งแต่แรกแล้วอีกอย่างไม่มีใครคู่ควรให้ข้าต้องทำแบบนี้เจ้าตาอวียิ่งขมวดคิ้วเข้าหากันเป็นปมแน่นมากขึ้นหรือเจ้าไม่คิดจัดรักษาให้ท่านพ่อของข้าแล้วเชื่อท่านเข้าใจผิดแล้ว มู่เฉินอีสายหน้าอย่างจนปัญญาอาการป่วยของท่านอ๋องข้าเขียนใบสั่งยาเตรียมเอาไว้แล้วขอเพียงเขากินยาตรงตามเวลาอาการก็จะไม่ทรุดลงแน่แม้จะไม่ทรุดลงแต่ก็ไม่เห็นจะดีขึ้นสักเท่าไหร่เลยเจ้ารักษาตามอาการไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุตอนนี้ท่านอ๋องอายุมากแล้วอาการโรคหัวใจยิ่งกำเริบรุนแรงร่างกายไม่อาจทนรับความทรมานนี้ได้หมอหลวงในวังต่างหมดหนทางรักษาส่วนข้าก็ทำได้เพียงยืดเวลาออกไปเท่านั้นมู่เฉินอียกไหล่อย่างจนใจอดยิ้มขมขื่นไม่ได้อย่างไรข้าก็ไม่มีความสามารถล้ำเลิศขนาดชุบชีวิตคนตายข้ามีสัญญากับพอ ราชายาแล้วว่าหลังจากนี้พอครบ1 ปีเต็มข้าก็จะไปจากที่นี่เมื่อฟังคำอธิบายจนจบแล้วต้าอวีก็หยุดชะงักไปไม่โต้เถียงอะไรกับเขาอีกเพราะสุดท้ายแล้วเฉินอีก็เป็นแค่ผู้อสัญญอชั่วคราวหลังต้าวี่เดินจากไปแล้วดวงตาคล้ายกำลังอมยิ้มของเฉินพลันเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบเขาเริ่มนับนิ้วมือคิดอะไรบางอย่างก่อนจะเอ่ยปากเรียกแผ่วเบาพวกเจ้าออกมาได้เมื่อได้ยินเสียงเรียกนั้นเงาร่างสีดำสนิทสองสายจึงปรากฏขึ้นมาอย่างฉับพลันองครักษ์เงาสวมหน้ากากซึ่งเคยเร้นกายอยู่ในมุมมืดมาคุกเข่าข้างกันอยู่เบื้องหน้าเฉินอี นายน้อยท่านมีสิ่งใดจะสั่งการ องครักษ์เงาทางซ้ายเอ่ยปากพูดก่อนสถานการณ์ทางอวินเย่เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่พวกเราจะคอยสังเกตการณ์ต่อไปไม่เฉินอีมีท่าที่ครุ่นคิดขณะพยักหน้ารับน้อยๆก่อนโบกมือแล้วขอรับ กล่าวว่าพวกเจ้าออกไปได้วันนี้เฉินอียังคงเอนกายนอนพักสายตาอยู่บนเก้าอี้ทันใดนั้น เองงอมีลูกบอลไม้ไผ่สีเหลืองลอยมาจากลานกว้างด้านข้างอีกนิดเดียวจะร่วงใส่มู่เฉินอีพอดิบพอดีแต่เฉินอีหน้าไม่เปลี่ยนสีเลยสักนิดเพียงแค่ขยับตัวเอียงข้างเล็กน้อยแล้วยกมือขึ้นก็รับลูก กบอนไม้ไผ่เอาไว้ได้อย่างง่ายดายขออภัยด้วยขอรับบ่าวรับใช้คนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามากล่าวขออภัยด้วยเสียงสั่นๆเพราะอาการหอบว่ารบกวนท่านแล้วท่านหมอไม่เป็นไรมู่เฉินอีตอบด้วยน้ำเสียงเชยเนยก่อนเหลียวขวับมามองพวกเจ้าไม่ปรนนิบัติเจ้านายให้ดีหรือว่ากำลังเล่นแต่ลูกบกปนกันใส่ร้ายกันชัดๆบ่าวรับใช้ตะโกนทักท้วงพวกเรากำลังปรนนิบัติคุณชายอยู่นักขออภัยด้วยต้องโทษที่เขาโง่เขลาเกินไปหมอมส่งลูกบอลคืนให้พวกเราได้ไหมมีเสียงฝีเท้าของคนกลุ่มหนึ่งดังตามมาติดๆเป็นบ่าวรับใช้ในจวน ประมาณ 6-7 คนบ่าวคนหนึ่งที่มีรูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่เอ่ยขึ้น ถ้าหากข้าไม่คืนให้ล่ะมู่เฉินอียิ้มบางๆในใจเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมาโดยพลันเจ้าถือลูกบอลเอาไว้ไม่ยอมปล่อยสนใจอยากเล่นกับพวกเราใช่ไหมหมอมและแล้วตาวีก็เดินนำหน้าเข้ามามู่เฉินอีจึงเงยหน้าขึ้นการเรียนหนังสือไม่ก็ฝึกวิชาทั้งวันช่างน่าเบื่อชะมัดย่าต้าอวีมีใจรักสนุกมาโดยตลอดในเมื่อไม่สามารถเล่นบาสเกตบอลได้ถ้าอย่างนั้นก็มาเตะฟุตบอลแทนได้เหมือนกันแหละค่ะน้อยมีเฉินอียักคิ้วข้างหนึ่งก็ได้ในเมื่ออันชื่ออยากเล่น ต้าวี่ดูจากนิสัยเกียจคร้านเหลือเกินของผู้ชายคนนี้สมควรจะปฏิเสธ จะเล่นเป็นเพื่อนท่านจนถึงที่สุดเองไม่ใช่หรือทำไมถึงไม่เป็นอย่างที่คิดเลยล่ะด้วยเหตุนี้บริเวณลานกว้างขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในจวนอ๋องต้ากับเฉินอีต่างแบ่งกันเป็นผู้นำกลุ่มและเริ่มต้นการแข่งขันเตะบอลเร็ว เร็วสิส่งมาให้ข้ารีบสกัดเขาไว้สู้เขาเตะเลยยอยอเสียงเอะโวยวายดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลูกบอลไม้ไผ่ลอยไปลอยมาในอากาศทั้งสองฝ่ายเหมือนจะมีความสามารถทัดเทียมกันจนกระทั่งดวงอาทิตย์เคลื่อนคล้อยไปทางทิศตะวันตก แสงยามสายันปกคลุมทั่วท้องฟ้าผลสุดท้ายเสมอกันนี่มู่เฉินอีเจ้าเก็บความสามารถเอาไว้ขนาดนี้คงไม่ใช่ยอดฝีมือในยุทธภพหรอกนะ ต้าอีกลอกตาครุ่นคิดการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้ทุกครั้งที่ลูกบอลและไม้ไผ่พุ่งย้อนกลับมามู่เฉินอีมีปฏิกิริยาตอบสนองรวดเร็วอย่างยิ่งโผทะยานขึ้นกลางอากาศวาดเท้าเตะโดยไม่ลังเลท่วงท่าคล่องแคล่วว่องเป็นพิเศษสุดท้ายพวกเขากลับเสมอกันต้าอวีพอมองออกอยู่ว่ามู่เฉินอีไว้หน้าเขาอย่างชัดเจนถึงได้จงใจออมมือมู่เฉินอีหัวเราะรับคำเบาๆน้ำเสียงที่ใช้กลับมาเฉยเนยเช่นเดิม อันชื่อความจริงแล้วข้าเป็นคนเกี้ยนจานกร้าวค้านยิ่งนักวันวันหนึ่งก็เอาแต่ดื่มกินนอนหลับอย่างเป็นสุขท่านเคยเห็นยอดฝีมือเกียจคร้านเหมือนข้าไหมล่ะ นี่มันกินอยู่อย่างหมูไม่ใช่หรือต้าอวีเบ็ดปากมู่เฉินอีเจ้านี่มันพิลึกคนจริงๆเช่นกันท่านเองก็เหมือนไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ด้วยต้าสายตาของชายคนนี้เฉียบคมมากทีเดียว ให้ความรู้สึกเป็นอันตรายอย่างบอกไม่ถูกและความจริงแล้วลางสังหรณ์ของต้าอวีก็แม่นยำเสียด้วยเพราะฐานะเดิมของเฉินอีไม่ใช่คนธรรมดาอย่างทุกคนคิดในวันนี้เองขณะที่ต้า อวีกับเฉินอีออกไปขี่ม้านอกเมืองก็โดนชัดลูกดอกอาบยาพิษเข้าให้แล้วสีหน้าที่เคยปรากฏความสบายใจ และเกียจคร้านหายไปไม่เหลือร่องรอยแววตาของอเฉินอีสาประกายเย็นเยียบ อวินเย่เจ้านี่มันเหลวไหลสิ้นดี เจ้ารู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ต้องเป็นคนที่มีฐานะเช่นเขาถึงทำให้เจ้าสนใจได้สินะ อวินเย่กลับไม่แยแสเลยสักนิด 7 วันหลังจากนี้พิษในร่างเขาจะกำเริบบอสิทธิ์พี่เฉินอีท่าน ต้องเร่งมือหน่อยแล้ว เมื่อกล่าวจบเงาร่างของอวินเยก็หายลับไปในพริบตาเดิมทีเฉินอีเป็นคนของสำนักหุบเขาพิษนับแต่โบราณมาแพทย์และพิษใหม่ ในแยกจากกันมู่เฉินอีเชี่ยวชาญการใช้พิษทำร้ายคนแน่นอนว่า เขายังใช้วิธีการลับเฉพาะเพื่อรักษาคนได้ด้วยพวกเขาต่างเป็นศิษย์ของเจ้าแห่งพิษรุ่นเดียวกันศิษย์น้องอวินเย่มักชอบประลองวิชาเฉินอีรู้สึกว่าเพียงแค่เอาชนะเขาได้ก็สามารถกลายเป็นผู้สืบทอดของเจ้าแห่งพิษแทนเขา ดังนั้นจึงเป็นศัตรูกับเขามาโดยตลอดแต่น่าเสียดายที่อวินเยไม่รู้ว่ามีเฉินอีไม่เคยสนใจทั้งเรื่องฉายาพวกนี้รวมถึงการสืบทอดสำนักหุบเขาพิษเลยแม้แต่น้อย เมื่อเหลือบมองลูกดอกอาบยาพิษที่ปักอยู่บนหน้าอกตัวเองต้าก็ไม่รู้จะเอ่ยอะไรออกมาดี บ้าเอ้ยเป็นการต่อสู้ระหว่างศิษย์พี่ศิษย์น้องอย่างพวกนายน่าเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะ อยู่ดีๆก็โดนลูกหลงแบบนี้ เฉินอีหลังจากอยู่ร่วมกันมาแม้เขาจะไม่เข้าใจบางคำที่ต้าวี่หลุดปาก ออกมาในบางครั้งแต่ก็พอจะคาดเดาความหมายคร่าวๆได้อยู่ ดังนั้นเวลานี้เฉินอีจึงสัมผัสถึงความกลัดกลุ่มของต้าจะรอช้าอีกไม่ได้แล้ว เขาต้องรีบหาสถานที่จัดการกับอาการบาดเจ็บของค้าอวีมีเฉินอีสกิดปลายเท้าแผ่วเบาก็อุ้มต้ากระโดดขึ้นสูงพุ่งทะยานผ่านไปมาในป่ากว้างว้าวเจ๋งชะมัดต้าวี่ส่งเสียงร้องด้วยความตื่นเต้น เพราะเขาไม่มีวิชาตูเบาอะไรเลย จึงรู้สึกอิจฉาคนสมัยโบราณที่สามารถกระโดดลอยตัวขึ้นในอากาศกวาดสายตาชมดูทิวทัศน์จากที่สูงไปได้ไกลลิบ และในตอนนี้เมื่อเขาได้มู่เฉินอีอุ้มห่อเหินไปมาก็สามารถสัมผัสความรู้สึกนั้นได้แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่าถูกพิษแบบ นี้ก็ดีเหมือนกัน มู่เฉินอีไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นแต่คนคนนี้สมองน่าจะมีปัญหาด้วยมู่เฉินอีเอาไว้เจ้ารักษาข้าหายดีแล้ว พาข้าหอบแบบนี้อีกสักรอบนะต้าอวียิ้มกว้างและกระพริบตาปริบๆอ้อนวอน แล้ว ถ้าข้ารักษาท่านไม่หายล่ะ ข้าเชื่อใจเจ้าอีกอย่างฐานะข้าสูงสักขนาดนี้ถ้าเจ้ารักษาไม่หายก็ต้องตายด้วยเหมือนกัน มู่เฉินอีต้าวี่ถูกพิษประหลาดเข้าไม่อยากให้มารดาเป็นห่วง จึงไม่เดินทางกลับจวนอ๋องแต่ก็ฝากจดหมายไปถึงพระชายาอันอ๋องบอกว่าตนจะเที่ยวเล่นอยู่แถวชานเมืองอีก2-3 วันอย่างไร และก็มีหมอยู่คอยดูแลไม่ห่างไม่มีทางเกิดเรื่องร้ายแรงแน่ในกระท่อมไม้หลังน้อยเขตชานเมืองต้าวี่ที่นอนอยู่บนเตียงใบหน้าเป็นสีแดงก่ำมีเหงื่อไหลโซมกายตลอดเวลาร้อนอึดอัดจนแทบบ้าเขารู้สึกว่าตัวเองใกล้จะละลายเต็มทีแล้วนี่มันโรคบ้าอะไรกันมู่เฉินอีเจ้ารีบๆคิดหาวิธีเร็วเข้าสิมู่เฉินอีพยักหน้าลงมือถอดเสื้อผ้าของต้าอวีทีและชิ้นจนกระทั่งฝ่ามือใหญ่ ยื่นไปแต่ที่กางเกงหยุดนะต้าอวีแค่มองก็รู้ว่าถ้าจะไม่ดีแล้วจึงร้องห้ามเสียงดังเจ้าคิดว่าถอดเสื้อผ้าแล้วจะมีประโยชน์อะไรต่อให้ถอดหมดแล้ว ก็ยังร้อนอยู่ดีนั่นแหละไม่มีประโยชน์จริงๆแต่ว่าเนื่องจากก่อนหน้านี้จำเป็นต้องจัดการกับบาดแผลทำให้เสื้อผ้าท่อนบนของต้าอวีถูกเปิดแผลออกเวลานี้ปลายนิ้วของมู่เฉินอีสูบไล้ไปตามแผลนอกที่ขาวสะอาดหมดจดของเขาแต่ว่าข้าน้อยอยากชื่นชมร่างกายของอันชื่อจือสักหน่อย อะไรนะต้าอวีเบิกตาโพลงดาทออีกฝ่ายว่าเจ้านี่มันโรคจิต ล้อท่านเล่นหรอกมู่เฉินอียิ้มน้อยๆสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนแล้ว ใช้เข็มเงินฝังไปที่จุดชีพจรบนร่างกายของต้าอวีอย่างรวดเร็วขออภัยท่าน อดทนอีกสักนิดแต่แล้วนอกจากต้าวีจะต้องทนกับความร้อนระอุตอนนี้ยังรู้สึกคันยุบยิบไปทั้งตัวอีกต้าอวีเริ่มเคลื่อนไหวสเปกใช้มือทั้งสองข้างเกาไปทั่วร่างอย่างหยุดไม่อยู่เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้มู่เฉินอีจึงตัดสินใจจี้สกัดจุดชีพรของเขาในทันทีต้าอวีขยับเขยื้อนไม่ได้อีกทั้งที่เขารู้สึกกอคันแทบจะบ้าตายอยู่แล้วจึงร้องโวยวายว่าสารเลว เจ้าทำแบบนี้โหดร้ายเกินไปแล้วมั้งมู่เฉินอีเจ้าจะไม่หายาแก้คันให้ข้าเลยหรือไงขออภัยข้าน้อยมีแต่ยาที่ทำให้คันจนแทบเป็นแทบตายขอรับต้าอวีหลังจากรู้สึก ก็ทั้งร้อนทั้งคันต้าวีก็ต้องพบกับความหนาวเหน็บกระจายไปทั่วแขนขาสี่ข้างและลุกลามมาถึงหน้าอกหัวใจก็เหมือนจะสิ้นระรัวด้วยเช่นกันแม้จะห่มผ้านวมหนาสองสามชั้นแล้วต้าอวีก็ยังขดตัวอยู่บนเตียงเนื้อตัวสั่นสถานไม่หยุด ดวงตาของเฉินอีปรากฏความสงสารแวบหนึ่งลอบถอนหายใจเบาๆจากนั้นจึงถอดเสื้อคลุมของตัวเองทิ้งไปแล้วเข้าไปโอบกอดต้าอวีเอาไว้ทันใดนั้นต้าอวีก็นิ่งอึ้งไปเขาสัมผัสได้ถึงไออุ่นที่ส่งผ่านมาจากร่างกายของเฉินอีจึงกระพริบตาแล้วจ้องหน้าของเฉินอีอย่างตกตะลึงทำไมกันไม่พอใจอีกแล้วหรืออันเชื่อช่างเอาใจยากเสียจริงต้าวี่เอ่ยสวนขึ้นทันควันข้าไม่ใช่ไม่พอใจ ถ้าอย่างงอนั้นแปลว่าสบายใจแล้วใช่ไหมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแบบนี้ใครยังสบายใจได้ลงคอละเอาใจยากอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดมู่เฉินอีแอบบ่นอยู่ ในใจแต่เขาก็ยิ้มแล้วปล่อยผ่านไปสองแขนโอบกระชับกอดต้าอวีเอาไว้แน่นกว่าเดิม หลังจากเหตุการณ์ถูกพิษครั้งนี้ผ่านพ้นไปไม่นานก็จะถึงช่วงเทศกาลโคมไฟประจำปีของเมืองจิ๋วเจียงแล้วเมื่อยามราตรีมาเยือนค่ำคืนนี้สนุกสนานครื้นเครงกว่าที่ผ่านมาเสียอีกโคมไฟแต่ละดวงถูกจุดให้สว่างขึ้นเป็นรูปสัตว์นานาชนิด เช่นปลานกกระต่ายและเสือแต่ละตัวงดงามมีชีวิตชีวาสมจริงและมีรูปร่างหลากหลายละลานตาทางแยกของถนนหลายสายยังมีแถบผ้าสีสันสดใสมากมายปลิวไสวโอบล้อมรอบโคมไฟสีแดงขนาดใหญ่เปี่ยมด้วยความหมายของความโชค นี้และเป็นสิริมงคลแสงไฟจากโคมส่องสว่างเจิดจ้าร้านค้าและแผงขายของข้างทางสองฟากฝั่งมีผู้คนมุงดูแน่นขนาดนอกจากนี้ยังมีราษฎรทั้งหลายที่มาชมดูความคึกคักบ้างก็ทายปริศนาจากถ้อยคำสละสลวยที่ติดบนโคมบ้างก็ร่วมสนุกกับการละเล่นอื่นๆโดยรวมแล้วถนนตลอดสายมีการละเล่นน่าสนุกเต็มไปหมดมีทั้งการประชันบทกลอนการแข่งงัดข้อและการยกน้ำหนักอะไรทำนองนี้แน่นอนว่ายังมีอาหารข้างทางน่าอร่อยอยู่มากมายด้วยระหว่างที่ต้าอวีกับเฉินอีกำลังเดินเล่นก็ซื้อของว่างติดไม้ติดมือมาเช่นกันอร่อยไหมมู่เฉินอีไม่เอ่ยอะไรสัก คำได้แต่ยักคิ้วให้อีกฝ่ายทันใดนั้น เองภายใต้แสงสะท้อนจากโคมไฟต้าอวีรู้สึกว่าดวงตามู่เฉินอีถามเขาแนะนำร้านขนมเปี๊ยะให้ต้าวีร้านหนึ่ง หลังจากนั้นทั้งสองคนจึงเดินเข้าไปซื้อต้าอวียัดเข้าปากจนแก้มป่องแล้วโบกไม้โบกมือ โดยไม่ได้พูดอะไร นี่เป็นเครื่องปรุงรสที่ข้าทำเองโรยลงไปแล้ว จะอร่อยยิ่งขึ้นนะเจ้าลองดูไหม มู่เฉินอีเอถามแล้วส่งขนมเปี๊ยะหอมกรุ่นให้ต้าอีกชิ้น ต้าอวีรับมากัดเข้าไปคำหนึ่ง ก็ต้องร้องในใจว่าว้าวว้าวว้าวแบบเดิมก็ทั้งหอมทั้งกรอบรสชาติอร่อยมากอยู่แล้ว แต่ว่าชิ้นนี้ยิ่งอร่อยจัด นอนน้ำตาแทบไหลเลยเชียว และแต่เขาไม่คิดเอ่ยปากชมเฉินอีหรอกนะ ดังนั้นจึงพยายามรักษาสีหน้าราบเรียบเอาไว้ ก็พอได้รสชาติธรรมดาธรรมดา แค่นี้เองหรือ แววตาเฉินวกไหวเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องกินคนเดียวแล้วสินะ นี่เจ้าจะเป็นคนขี้งกแบบนี้ไม่ได้นะ ต้าอวีร้อนใจขึ้นมารีบยื่นมือคว้าไว้โดยพลันแล้วถลึงตาใส่เฉินอีอันลึกซึ้งใต้เรียวคิ้วจมูกโด่งสวย และริมฝีปากยิ้มเล็กยิ้มเล็กนอนของเฉินอีประณีตงดงามจับใจน่ามองกว่าปกติหลายร้อยเท่าจนเขาเผลอมองอย่างโง่งมไปชั่วขณะ หลังจากเดินผ่านถนนที่มีผู้คนหลั่งไหลดังสายน้ำต้ากับมู่เฉินอีก็มาถึงหัวสะพานจนได้หน้าที่แห่งหนอ นี้มีชาวบ้านจำนวนมากนั่งยองๆลงนำกระดาษที่เขียนความปรารถนาของตัวเองม้วน ให้เรียบร้อยแล้วหย่อนลงในโคมรูปดอกบัวจากนั้น จึงนำโคมเหล่านี้ไปลอยในทะเลสาบโคมรูปดอกบัวเหนือผิวทะเลสาบลอยเรียงต่อกันเป็นสายทอดสายตามองไปจะเห็นแสงระยิบระกันเจ็บเตาราวกับดอกบัวของจริงที่งอกงามอยู่ในทะเลสาบก็ไม่ปานโคมรูปดอกบัวแบกรับความปรารถนาของผู้คน เอาไว้ก่อนจะค่อยๆล่องลอยไปยังที่ไกลแสนไกล เฉินอีเจ้าจะไปแล้วใช่ไหม ต้าก็ลอยโคมไฟด้วยเช่นกันจากนั้นสีหน้าแปรเปลี่ยนไปเล็กเนิ่นผ่านคืนนี้ไปก็ครบ1 ปีเต็มพอดีข้าควรจะไปได้แล้ว เจ้าจะอยู่ต่อไปได้ไหม ต้าวี่บิดฝ่ามือตัวเองแน่นรู้สึกลังเลใจมู่เฉินอียกไหล่ข้าคงทายไม่ถูกหรอก อยู่นานแต่ในที่สุดก็พูดออกมาจนได้ อยู่ต่ออีกสักพักค่อยไปได้หรือเปล่ามู่เฉินอีตกตะลึงแต่ไม่ได้ตอบอะไรต้าวี่หลุบสายตาลงต่ำเล็กน้อยหัวเราะอย่างขมขื่นแล้วเอ่ยว่า เจ้าทายดูสิว่าเมื่อครู่นี้ข้าเขียนอะไรลงในก่อน กระดาษเจ้าทายไม่ถูกจริงหรือต้าวี่ร้อนใจขึ้นมาจ้องมองดวงตาของมู่เฉินอีอีกครั้งข้าหวังว่าเวลานี้ของปีหน้าเจ้าจะมาดูโคมไฟเป็นเพื่อนข้าได้อีกมู่เฉินอีตกตะลึงเอานิ้วเคาะปลายจมูกของอีกฝ่ายโง่นักเจ้าไม่รู้เฉินอีข้าอยากให้เจ้าอยู่ต่อเจ้ารู้สึกฝืนใจมากสินะต้ารู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยจึงหรือว่าพูดความปรารถนาออกมาแล้วจะไม่เป็นจริง ข้าไม่สนต้าอวี่ส่ายหน้าน้ำเสียงดังยิ่งกว่าเดิมข้ารู้แค่ว่าอยากได้อะไรอยากพูดอะไรก็ต้องพูดต่อหน้าคนคนนั้น ให้ชัดเจนไปเลยดีกว่าต้องมาเสียอาย จะภายหลังแววตาของเฉินอีแปรเปลี่ยนไปมาหลากหลายอารมณ์คิดใคร่ครวญอยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็ถอนหายใจออกมา เฮ้อบางครั้งข้าก็จนปัญญากับเจ้าจริงๆในเมื่อเจ้าขอร้องข้าด้วยใจจริงถึงขนาดนี้ข้ายอมรับปากเจ้าก็ได้หันหน้าหนีไปอีกทาง ความจริงเจ้าไม่รับปากข้าก็ไม่เป็นไร เพราะข้าก็เป็นถึงชื่อข้างกายไม่ขาดหมอจอมขี้เกียจเหมือนเจ้าอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็วาจาของต้าอวียังไม่ทันกล่าวจบทันใดนั้นเฉินอีก็เป็นฝ่ายกุมมือเขาเอาไว้ก่อน แม้ข้าจะเกียจคร้านอยู่มากแต่อะไรที่พูดออกมาหรือสัญญาเอาไว้ ข้าไม่เคยรู้สึกเสียใจทั้งนั้น ต้าอวีตกตะลึงไปชั่วขณะสายตามองไปยังสองมือที่เกาะกลุ่มกันเอาไว้และเผยรอยยิ้มสดใสออกมาอย่างห้ามไม่อยู่